เาไล่ลิงโหดสร้างป่าอาบน้ำอยู่ในเขตสนับบดพี่น้องเว้ยใครอยากมาเบิ่งสาวๆอาบน้ำอยู่ในเขตสนับบดพี่น้องมาได้พี่น้องเว้ยมาเบิ่งแบบกันเองกันเองพี่น้องโออาบน้ำยามแรงพี่น้องน้องสาวแก้วเพิ่มพี่น้อง สบายดีเด้อสบายดียมามแรงๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สิพา FC มาเบิ่งสาวๆเพิ่นอาบน้ายามแรงนี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้นัดกับน้องๆเพิ่นว่าให้พาอ่าทีมงานเฮาไปเบิ่งน้องๆเพิ่นอาบน้าเนาะพี่น้องน้องโซลิดากับนอ้องอ่าน้องแก้วพี่น้องเอ้ยสาวหลายหลายพี่น้องอยู่ลุมเลยนี่มากับทีมงานเบาไก่คือเกา่าเบาไก่เหมืนกันอยู่ทุ่งคนละพี่น้อง อยกมือก็เดียวก็เดียวอยู่เพิ่อนนะเพิ่นชิบลงมาจ่อเป็งกุศาอํานาพิ่นก็ได้โอ้พี่น้องเว้ยโอ้สาวไล่ได้พี่น้องอยู่ลุมมีแต่สิพาเอฟซี่ามาเบิ่งน้องๆผืนำน,ำนำ้ำหน้กเพี่นอ้อง้่หน้องเพื่นชิอําน้ำอยู่ลุมนี่หรือบอหรือว่าชิอําน้ำอยู่ทึงเนะาะกต่ยังบ่มโหพี่น้องเว้ยบรรยากาศโอ้อ้พี่น้องสาวไล่นี่เนาะแต่ว่าโอ้โหเขาเจ้าสิ ป,ปุบกล่องเหรอหรือบอ่อพี่นอ้องสาวไล่ให้งนี่พี่นอ้องมีแต่สา,สาวนี่พี่น้องอันนี้เป็นน่องสาวโซลิด้ากับน้องสาวาน้องสาวแก้วเนาะอันนี้เป็นนางเอกอยู่ในซองเขาแล้วเนาะคือสีบอ่อปบกล่องเนาะพี่น้องเลยแต่ว่าตรงนี้เป็นโอยากระจับป,ปุบกล่องพี่น้องกับสุไพรขี้มาเบิ้งพี่น้องเลยน้องๆนาบน้ำ,นำ,นำขึ้นเก่า Ừ. bình nhật cả nằm đây ừ. sao ăn nặng thường lái là ừ. phi động mà sao vẫn ăn nằm phi nó phi động bình nhật cả nằm đây anh phi động bên sao lái là phi động ô cát tị sao lái là mở nằm, xoay yên. à phía đâu. Burns bóng pháo, sao nằm Bye, phải đâu. sao nằm, đâu. Bye, phải đâu. Bye, phải đâu. Bye, phải đâu. Bye, bình năm đang len sao vậy nhìn đâu sao nhìn sao lại đi มาบดนเก่าอีกแล้เ้ยปดีหร่อเก่าจดีบัวนบรวน่ผมกับคบเราแรงน้น่ก็จมาาบเบ้บาใช้น้ำเนดีถ้าอยากกึนปลาต้องไปรับยู่ลุหลักจากที่ข็อาบน้ำแลวปลาตายอดปลาตาย sao lại lên rồi chắc xưa nhá buổi sáng đang ăn sẹt bò chỗ nào mà làm đấy không mở lên bò <laughs> ไกลไปหน่อยเขาดาวลงมาอาบน้ำเพราะว่าได้มาอาบน้ำอยู่น,นี่ทุกม้มเนาะน i mm -hmm. mm -hmm. สอกสั้นซิวกอย่งเลยขีมาออานหน้ามัอนี่ <c oughs> ไม่ยังขีมขีมขี้มอหน้ามาั่นนะ <c oughs> ใส่เสื้เออใส่แฟบม <c oughs> าปทางนั้นทบ่อเบย์เย์ังสัง,สง,สง,สง บเบแบบอร์นั้นเป็นเบอร์นั้นเป็นผู้สาวแบบยังอายก่อไปเลยสาวไลน์หนุ่มบัณนีตเนาะสาวบันฑิตมีแต่ภูมงามไปหน่อยมาอัปเดตวิธีชีวิตการอาบน้ำของน้องสาวแก้วกับน้องสาวโซลิดาพี่น้อย sao lái lại lá thì nóng nào, nóng <cười> <cười> nó cũng đơn giản cái phải... gì không sao bãi nó บ่าอะไือหินถือยังมาเนาะถุ่งีหินแล้วเนาะหินลายพี่น้องเว้ยสบายหนึ่งๆอาบน้ำอยู่ในเขตสนมบดพี่น้องเยราแม่ แมไว้อยากขึ้นกุซ่าวลายตองมาส่วงวัดพังขึ้นห่อยวัดนัตพิษกุซาวร้ายขึ้นหอยเออเขาจะมาอาบเี๋ตองมีแพผลกุหลาบพื้นนะพื้นไปเลยกระชินถ้าใช้แบบอาบเนี่ยเาจะเพียนเลิเหมือนนเลิศถ้เพื่อนยางออกเพื่อนอดซ่านหนึ่งกะเพื่อนออกเมื่อยขึ้นเก่าอุปเมนยังเปิดขอนขึ้นเก่าเนาะขอนไม่ขึ้นเก่า เสาวลายนี่เทียวเลยงามง,งาม่วยทำกันเนะาะตัวลายนเ,เนะาะมาจาเนาะตัวลายมันงามเบิดเนาะงามเบิด สาวซินพอระโอยอาแมงแรงคระอยากพินบรรยากาศตอนตกอมากง่ายแมแรงใชดูุสบาวุชยเอาพิโดส่วสาวลอยลิ้สั่งป่าอาบน้ำ อยู่ในเขตสนับบดพี่น้องเคยใครอยากมาเบิ่งสาวๆอาบน้ำอยู่ในเขตสนับบดพี่น้องมาได้พี่น้องเลย,ายามาเบิง่งแบบกันเองกันเองพี่น้ค์โอ้อา,นอนนาบน้ำยามแรงพี่น้องน้องสาวแก้วเห็นพี่น้อง สร้างหมดน้ำแล้วพี่น้องสร้างน้ำลงหมดน้ำแล้ว mm <clears throat> มียังเลยเนาะมีอยู่ในกระต่างมีแต่แทบแทบก็อยาสบู่กิสบู่บกอ๋อจะเป็นรุ่นเดียวกันเนาะของไทยเนาะ ดุนเดี่ยวเดียวก,กันประมาณคุคณแม่อยู่ไร่คุณประมนตเขาปีนเลียแลบน่เห็นประมาณตุวารชิบชีชิหาปีเนาะชิบีิา ากาศงามรายมันอ่ำยเทิงพี่น้องายมันอ่ำยเชิงนพยิ่งมันอ่ำยลมชิลละเราบ้เยังยู่ยังแล้วมีซ้นี่บาะชุดนอนอานะสีม่วงหามเนาะะ้าหามวชุดร้ายก็จะมาอ่าช่วงหามพี่น้องเชุดก่อนนี่มา มาตะเว้นโผล่เห็นไผเห็นแต่อายาด <c oughs> ูนี่เห็นแต่ผู้ชวเช้าผมเพราะว่ามาทำทีละเมื่ผู้สา,า,า,าวเขาเจ้าชู้ไรอาบน,าน้ำทำอาบตะเว้นระย,ย่านผู้บา่าวเห็น ยีบยบสินนี่ยช่วไสินซื้อบอกแบบนี้นะซื้อเอาโอ้พื้นพื้นเทไรสามจบพาร์ุดแต้ม ใส่เฉพาะนุ่งอานาบอใุ่้งไปงานนองงานแต่งนี่ลุงเนี่ยสินแบบนี้กันบอบอรปรีอ๋อต้องเป็นสินแบบห้างตะโอยโดยเฉพาะน้องไปงานนสุนตลาดเือหนึ่งสามสิอาไววเฉพาะนุ่งหางนหรือว่านุงเ้ว่าไปงานเน

พอยังกับพิทึกๆเงียบเปื่อยๆอยู่คนเดียวนอนเปนหนานไซน่านิย็นนะปลากระไรเด่นหนึ่งปลาหน่อยเอ้ปลาหน่อยลายประมาณโตชั่งชั่งช่องหนึ่งหนึ่งหนายไลไลทีหนึ่ได้แล้วบ้านน้องแก้วได้แล้วได้ไโอ้อากาศเย็นเลยเนาะ

Leo vẫn không xô. Leo. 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 Cái nào, Leo. Leo. được chưa? Leo. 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 gì Leo. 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 ซาว้าๆครับเรียบร้อยแล้วพี่น้องสินเต้าเม่นทั่งสองพื้นสามพื้นหมเนล้วเธอมาเปลี่ยนกันเลยชั้นเอาไ้ทึบสิ์มากปะมาเปลี่ยนปะน้องบอกเธอมีถุงพี่เออมีถุงกำลังเาวๆกำลังสิกับเรือนเบิดแล้วพี่น้องเก็เจ้าอาบเรียบร้อยเลย Vad är det då ไม่ไห้แท้สาวเอ้ยอันนี้มันสาวๆมันยังอายอยู่พี่น้องเว้ยยังอายกอกอยู่พี่นเขาเจ้าอาบน้ำเรียบร้อยแล้วพี่น้องเว้ยเขาเจ้ากใสด่เมื่ออด้รพี่น้องเว้ยสาวๆไล่ๆพี่น้องเฮ้ยโอ้หาบน้ำเมื่อเองนี่ sao sẽ hạm nạm thế nào sao lại đi thế nào chào hạm nạm thế nào Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì นามนามเมือโไกลเติบได้ขึ้นไปพี่น้องเว้เพื่อสิหอนเพื่อนกับไกลเติบเนาะนามนามเมืงอโอ้เห<อ>ลียบร้อ,อยเลยพี่น้องเว้ซีเมื่อเลบ่นี่นะโอ้พี่น้องสินตองประมาณสอพื้น,นเนาะเยนสิน,ลลนเยนยังเลพ่ จะเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนคองแม่งเตผู้บ่าวทางเทิงมะทันเลียวแจก๊กเตผู้บ่าวตามเป็นเทิงผู้บ่าวอาบด้นเนาะ,ะผู้สาวนี่ะหนาำมาแต่หิน,น,นไม่หลีกเลยฮะโ <c oughs> อ้เราออกไปเปลี่ยน <c oughs> เปลี่ยนคองพี่น้องเลย lăng mưa phi long ơi, sao lăng nhang mưa, <cười> <cười> nào bà nó, <nọ>. nào bà, <laughs> nào heng nó, hả phi long ơi, เรียบร้อยแล้วก็บ่าวทรายก็ได้ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงแค่สนี้ก่อนพียงหน่อยเนาะขอบอกขอบใจ FC ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปแต่ต้นจนจบพี่น้องหลังจากที่ว่าพา FC มาเบิ่งสาวๆเพื่อนอำนาจมาเพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแห้บัดสุโขศนเพี่งหน่อยยิ่งเรือยๆบ้าพี่น้อง